โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดใน map นี้นะครับจะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นปกคลิปแล้วนะครับสคริปต์ในวันนี้ก็จะเป็นของค่ายเลซี่นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะเพราะว่าผมกดมาที่ Discord เนี่ยมันเป็น Discord ของค่าย โอ เอ็ม จี Hub นะผมคิดว่าค่าย โอ เอ็ม จี Hub นะครับน่าจะเอาสคริปต์ของค่ายเลซี่นะครับมาพัฒนาต่อนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้นะครับไม่สามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะเมนูฟังก์ชันต่างๆจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะคุ้นเคยกับสคริปต์ RedZ Hub อยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะใช้งานมานานนะครับซึ่งก็จะมีเมนูฟังก์ชันแต่ละอย่างเนี่ยนะผมเยอะมากๆนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสามารถใช้งานได้ทุกเมนูหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาลอง test ใช้งานให้ผู้ชมดูสักเล็กน้อยละกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของการฟาร์มเลเวลนะครับตัวนี้ก็สามารถฟาร์มในเกาะใหม่ได้ด้วยนะครับก็กดไปที่ auto farm level ได้เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกอาวุธได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถปรับการตั้งค่าการฟาร์มนะครับผมได้ตรงเมนู misc ตรงนี้นะครับผมนี่นะก็สามารถฟาร์มได้ตามปกตินะครับเมื่อเรา quest เสร็จแล้วนะครับก็จะมาฟาร์มให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับเมนูการฟาร์มเลเวลนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับแล้วก็มีรวบรวม monster ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะมันก็จะบินไปฟาร์มแบบนี้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของการฟาร์ม bone นะครับก็สามารถกดไปที่ auto farm bone ได้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะบินไปที่เกาะฟาร์ม bone นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของการฟาร์ม bone นั่นเองนะครับหรือการฟาร์มกระดูกนะครับก็สามารถวาร์ปมาที่เกาะฟาร์ม bone นะครับผมสามารถฟาร์มได้แบบนี้เลยนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมสามารถรวบรวม monster แล้วก็ฟาร์มทีเดียวได้แบบนี้เลยนะครับผมความไวในการฟาร์มบอกเลยว่าไวมากๆนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถกด trade bone ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับผมการเก็บกล่องเงินนะครับก็สามารถเก็บได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะวาร์ปไปเก็บกล่องเงินให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะทุกคนซึ่งเมนูฟังก์ชันแต่ละอย่างเนี่ยผมก็ลองใช้มาดูแล้วนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะปกติเลยนะครับผมก็คาดว่าสคริปต์ของค่าย โอ เอ็ม จี ครับน่าจะเอามาพัฒนาต่อนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูการลงดันเนี่ยนะผมผมไม่แน่ใจว่ามันไม่สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมเปิดไปแล้วเนี่ยตัวผมค้างบนอากาศนะครับก็อาจจะต้องรอให้เขาแก้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับผมสำหรับการตีบอสนะครับก็สามารถตีบอสได้เช่นเดียวกันนะครับผมความไวในการฟาร์มนะก็ดูหลอดเลือดของบอสได้เลยนะทุกคนตีไวมากๆนะครับก็คือท่านผู้ชมสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยแหละนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มเลเวลนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมฟาร์มประมาณ สามสิบ นาทีแล้วก็ย้ายเซิร์ฟนะครับผมหรือไม่ก็ rejoin เอานั่นเองนะเพราะว่ามันก็มีโอกาสโดนรีเลเวลได้นั่นเองนะครับทุกคนทางนี้ก็ระวังกันด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะผมทางด้านของ Sea นะครับผมจะเป็นการลง Sea Event อัตโนมัตินะครับตัวนี้จะมีการขับเรืออัตโนมัตินะผมการตีอัตโนมัตินะครับก็สามารถกดไปที่ Auto Farm Sea ได้เลยนะครับทุกคนนี่มันก็จะมีการซ่อมเรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถกดเปิดเมนูเดียวได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมจะทำการขี่เรือให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Sea Event นั่นเองนะครับก็สามารถมาฟาร์ม Sea Event ได้แบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะมี monster อะไรนะครับก็จะสามารถวาร์ปไปตีได้นะครับอันนี้ก็คือมันตีพวกฉลามอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับผมมันจะมีเป้าหมายในการตีของเราด้วยนะครับอันนี้ก็คือผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือมันจะตีมั่วเลยนะครับ นี่นะครับผมแต่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์ของค่าย RedZ HUB นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้คัดลอกสคริปต์นะครับก็สามารถเข้าไปที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเข้าเว็บของผมไปนะครับแล้วก็ไปคัดลอกสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับจากคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับจากคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ